ชวนอ้าวชวนลุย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 โอเค มาแล้วครับอ้าว pick กันไปนานแล้วนี่หว่ากูเพิ่งเข้ามา first pick เป็นของไอซิลนะครับผมไอซิลเลือกเป็น มันชื่ออะไรวะเดทไนท์เออเดทไนท์น้ำแล้วก็ไอฟิตน้ำแล้วก็เมจิกไนท์แสงครับผมครับสมพงษ์นะครับเลือกเป็นนกแก้วน้ำครับลิงลมบอลน้ำจินตลาธาตุลมครับผมไอซิลครับแป๊บแป๊บทำอะไรกันวะตัวท้ายครับเป็นบอลไฟครับผมอ๋ออยู่บ้านอันบอกอันตีกิวด้วยนะแบนลุงเลิงไปเรียบร้อยครับผมส่วนสมพงษ์แบนเมจิกไนท์ไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมเลือกลีด เอช พี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับสมพงษ์กำลังคิดอยู่ว่าจะเลือกลีดอะไรดีนะครับสมพงษ์เลือกเป็นลีดลิงห้า ห้า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับมาแล้วครับเกมแรกเริ่มขึ้นแล้วอ๋อฝั่งสมพงษ์ได้เร่งก่อนแล้วครับแล้วก็กลางบัฟปีกเรียบร้อยจินตลาจะหลับได้ไหมครับผมหลับไปหรือเปล่าสำหรับสองตัวที่ไม่มีรูนเวลเร็วเวลหลับไปแล้วสองครับหลับอีกหนึ่งครับผมกลายเป็นหลับสามตัวโอเคยินมาแล้วนะครับ สมพงษ์ได้ออก turn อีกแล้วเร่งเกตไป ฝั่งนู้นยังไม่ได้ออก turn เลยนะครับนั่น หลับอย่างเดียวครับจังหวะนี้ ตีไปโหยแทบหมดหลอด มันเหลือเลือดไว้ทำไมติ่งนึงอย่างนั้น พิมพ์คุยกันเยอะเสียงเกมมันแรง ก็แตกแล้วจังหวะนี้ลิงจะได้จ้วงหรือเปล่า เรียบร้อยนกแก้วจ้วงไปเจ็ดพันสามครับครึ่งหลอดไปทันที กลางบัฟปีกไปเรียบร้อยกับเอนดรู จินตัวนี้ยังไงเอาหลับถอดออกเกลี้ยงเลยครับผมเชี่ยจริงๆสำหรับไอ้จินลมตัวนี้มันถอดบัฟออกไปหมดเลยครับผม แก้วยังไงนกแก้วจะโล่หรือเปล่าโล่ไปแล้ว โล่ไปแล้วครับผม ยิงไว้เรียบร้อยครับสามต่อสามตอนนี้ครับผม พร้อมกับเดดไนท์ คอยยืนบัฟให้ตลอด <laughs> เอาดาบออกดิ <laughs> เลือดติด ได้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  อ๋อ เรียบร้อยครับเกมแรกสมพงษ์เป็นฝ่ายเก็บชัยไปได้ก่อนนะครับ โอ้โหมันหลับได้หลับดีหลับจริงๆเลยครับจังหวะนี้ เกมที่สองมาแล้วครับ ไฮซิลได้เลือกทีหลังนะครับเลือก เป็น ดี เค น้ำกับตัว เมจิกไนท์แสงครับผมสำหรับสมพงษ์เลือกเป็นตัวแรกเลือกเป็นนกแก้วน้ำครับผมลุงเริงไฟลุงเริงลมต่อไปกูว่าจินตลาน้ำเอ้ยจินตลาลมอีกแน่นอนเลยครับจังหวะนี้ ไม่ต้องสืบครับผม โอ้ย สยอง โอ้โห สมพงษ์ต่อให้หรือเปล่าครับผมจังหวะนี้ เทลหันพัดลมพ่อหน่อย พอร้อนมากเลย ไปหมด รีบปะ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่โหลดนานจังเลยครับสำหรับไอซิล ใครได้เปิดก่อนครับโอ้โหแวมได้เปิดก่อนครับได้เร่งก่อน ปากปาก นั่นแหละครับ บัฟดาบบัฟคิครับผม ก็ยิงไปหนึ่งหมื่นไม่เป็นอะไรสำหรับจินตลาตัวนี้ เอาออกไป บัฟอะไรออกไปให้หมด มีทั้งลุงเลิงไฟลุงเลิงลม เรียบร้อยติดสตันสามตัว จินตลาจะหลับแล้วครับเอาไม่หลับครับเลือกเป็นถอด อ๋อเลือกตีท่าแรกครับผม เพราะว่าติดสตันอยู่สามตัวนั่นเอง มาแล้วครับ assassin ตัวนี้ เรากำลังรอนายอยู่นะ assassin ตัวนี้เนี่ย ยิงไปจินตลาหลับไหมหลับไปแล้วครับผมสอง turn ด้วยนะครับนั่นการหลับในครั้งนี้ไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่เคเค หลับสอง turn แล้วก็ตีตัวที่ไม่หลับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเคราะห์ไปทีละเรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะตายไปเอง เราจะแก้ยังไงดีครับกับไอการหลับของไอ้สมพงษ์คนนี้เนี่ยครับ มีทั้งถอดวิวมีทั้งหลับ เรียบร้อยครับผม จะหายไปเลยไหม จีทีมไปด้วย เรียบร้อยครับสำหรับเกมที่สองสมพงษ์เป็นฝ่ายเก็บชัยไปได้ก่อนนะครับผม เกมที่สามเริ่มขึ้นแล้วครับผม ใคร มาแล้วครับสำหรับโจ๊กเกอร์ลมตัวนี้ เฮ้ย นี่น่าคุ้นๆ อ๋อ ดูแล้ว แต่เรื่องเนี้ยโคตรดีเลยอีฟ ชื่อเรื่อง Snowden M Channel เจ๋งมากอะเรื่องเนี้ย เป็นเรื่องจริงด้วยนะ ที่รัฐบาลสหรัฐแม่งทำอะ เออ แม่งสืบได้หมดอะ แล้วแม่งเอาออกมาทางรูบิกอะ โคตรเจ๋งอะ โหลดนานมากครับสำหรับไอซิล มาครับไอซิล ใส่บัฟปีกเรียบร้อย แต่บัฟปีกไม่ได้ช่วยให้โจ๊กเกอร์ยิงทะลุไม่ได้นะครับ อืม เก็บไกด์ก่อนครับ พยายามจะเก็บอนุบิดธาตุน้ำนะครับ กระตุกแล้วครับผม เกิดโดนแลกเลือดครับ เลือดละเลือดลดไปสองพันครึ่งหลอดอะ คืออะไรไว้ทานเนี่ย งงชิบหาย เรียบร้อยครับโจ๊กเกอร์ไม่ได้ออก turn เหมือนดาร์กบีแซดเลย ยิงไป ทูดน้ำตัวนี้ทูดน้ำยังไงล่ะ เคาะไปโหแกลนซิ่งดาบหัก พยายามอยู่นะครับตอนนี้ แม่งโอ้โหแม่งสาม status อยู่บนหัวไอ้ฟิดน้ำตัวเดียวเลย เออ <laughs> แม่งติดทั้งแกนซิ่งดาบหักเคี้ยมาก งง งงจะฮิวหรือเปล่านี่ไงครับผม แปดพันเก้าร้อย เต็มหลอดเลยจังหวะนี้ จังหวะนี้เต็มหลอดไปทันทีทันใด ติดสตันสองไอซิลกำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดี ยังไงครับนั่นตีไปอีกละ เราพี่โอ๊ตเดี๋ยวถุงทองไป จีทีม อ้าวนี่ก็เทิร์นเรียบร้อยครับจังหวะนี้นี่แหละครับอีฟิตน้ำตัวนี้ เรียบร้อยครับผมสมพงษ์เป็นฝ่ายชนะไปด้วยสกอร์สามต่อศูนย์ ไอซิลสู้ไม่ได้ครับผมจังหวะนี้เนื่องจากตัวแม่งห่างชั้นกันซะเหลือเกิน จบแล้วนะครับสำหรับต่อไป